เป้าต่อเป้า นี้ผมดูจากด้านหน้าด้านหลังแล้วนะครับผม เฉลี่ยอายุกันน่าจะประมาณ แถวแถวนี้แหละ อายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเป็น พี่น้องอายุ30 30ทำไมยังสวยยังเต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวมันดังอมวย ยิ้มยังหวานซะด้วยตาบวยังมองตาแป๋ว โถใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว และแจ๋วซะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตังและน้องเอ๋ยมามันเอาแม่ตอน30โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย เฮ้เฮ้ โชใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว มาแจ๋วซะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตังแล้วน้องเอ๋ยมามันเอาแม่ตอน30ฮ่า โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย และนี่ไม่รอกันได้นะจ๊ะ ว่าเดียวแค่ดูก็ทำไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งามเฮ้เฮ้ ก็เลยแค่กอด ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยที่มาให้รีบโทรหา มาเลยก็เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะ หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ใจคงอาจเธอเธอรู้ที่แค่มือมือเธอฟัง ความรักของฉันไม่รู้ไม่รู้ที่ไหน
ยินดีด้วย
เอาใจ
ลูกสาว
เฮ้ย ลูกชายของเราดีโทรโทรเองจะได้ยินเสียงรอสายแบบ ก็ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าเอาเด้งแรงแรงแรง กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บ รักษาดิยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
ใส่ไว้ใส่ไว้
เห็นหน้า
อย่างนั้นแหละ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร มีใครประมูลเพิ่มไหม มีใครมาสู้ไหม จะได้ยินเสียงรอสายแบบร้องด้วยร้องด้วย รอเอาแต่เบอร์นี้ หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ก็ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ย
อ้าวท่อนสุดท้ายแล้ว
เอาได้เลย สุดยอด เราได้ผู้ชนะแล้วครับ ได้แก่น้อง ชื่อว่า
น้องก้าวครับ
น้องก้าวนะครับผมโอ้ย น้องก้าวครับยังครับอยู่นะฮะ
พี่กันครับ
ครับผม
เมื่อกี้ทางด้านซ้ายมือบอกว่าท่อนจบไม่เห็นน้องเขาเต้นเมื่อกี้
ไม่เห็นใช่ป่ะไลน์ผมบัง
มาทางนี้หน่อยใช่ใช่
นะ ขอเสียงให้น้องก้าวอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอ้โห
เรามีรางวัลให้เขาไหมเนี่ย
โอ้ยหัวหน้าวงผมอายเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมโอ้ยอย่าว่าแต่หัวหน้าวงครับผมก็อายครับผม รางวัลมีป่ะฮะ น้องก้าวมีรางวัลมาให้ครับผมนี่ โอ้ยดีใจไหมดีใจไหมดีใจต้องเต้นแรงกว่าเดิมดิ โอ้โห สุดยอด Give me five man Give me five man yeah อ่ะโอเคเชิญน้องแก้วลงเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเอวจะหลุดซะก่อน ตรงนี้ นะครับผมนี่ น่ารักนะ โอ้นี่เขากล้าตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วโตมาต้องเป็นอย่างนี้ปะเนี่ย ไม่ คุณแม่อยู่ไหนครับคุณแม่ คุณแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับน้องน่ารักมากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมชวนน้องไปเตะบอลนะครับ เราจะได้ห่างไกลจาก ยาเสพติดยาเสพติดจากยาเสพติดผมบอกว่าห่างออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติด
โหพี่กัน เต้น ไม่ใช่ โอ้โหเต้นขนาดนี้ไม่ต้องเล่นกีฬาแล้วครับ ต้องเต้น
ผมกลัวเขาจะเล่นแต่ฮูลาฮุกอย่างเดียวเลย
เอาดีทางเต้นไปเลยเป็นแดนเซอร์ไงเป็นแดนเซอร์ให้พี่กันไง อีกหน่อยเป็นแดนเซอร์ให้พี่กันได้
อ๋อ เลเซอร์เป็นแบบ ครับผม